อ่าวันนี้อย่าแพ้เขานะ สู้ๆนะ
That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody.
ชาลอตวันนี้ต้องชนะนะลูก วันนี้ต้องชนะนะคะ อุ้ม นี่ดูเรารับ
The fan meet again. So like I'm wasting money. แต่พี่ฟ้าทำหน้าเหมือนเหมือนใคร
วันนี้ต้องชนะนะ
ไม่ซื้อให้ใหม่อีกอันหนึ่งได้ไหมคะ เราเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน แต่รู้ว่าพี่หาได้
เหมือนกันเลยพี่ฟ้าทำหน้าเหมือนเหมือนใคร
เหมือนกับใครอ่ะ
อันนี้เหมือนเลย ยกที่หนึ่งแล้วโกรธอะไรกันปะเนี่ย
ไปเร็ว
เราชัดกว่าปะ
ชัดปากจริงเหรอ จริงค่ะ
ซื้อให้ใหม่อีกอันได้ไหม พี่ชานเราเปลี่ยน
วันนี้ต้องชนะนะ
ได้กันไหม
ต้องเอาเงินสดกลับบ้าน เอาเงินกลับบ้านคนกลับบ้านเยอะๆแล้ว
ซื้อให้ใหม่อีกอันได้ไหม
ได้
เราเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
It's from the European fandom. You're welcome.
หรือว่าพี่หาได้
Yes.
เหมือนกันเลย
You have two. You have another one there too.
เหมือนกับใครอ่ะ
อันนี้เหมือนเลย You're welcome.
ไปเร็ว ไปด้วยกันไหม ถุงละยี่สิบห้าบาทหน้างานซื้อไหม
กินมา ตาดีมาก กินข้าวกินปลากันหรือยังทุกคน
ขายแคมปัสถุงละยี่สิบห้าบาทหน้างานซื้อไหม
เฮ้ย กินมา ตาดีมาก
ไปด้วยกันไหม
กินมา ตาดีมาก
แคมปัสที่ยังมีแคมปัสตรงนั้น
โอ้โห เอาดีๆหนู
เปิดร้าน
ขายถุงละสิบห้าบาทจากพี่ฟ้า
กินข้าวกินปลากันหรือยังทุกคน ข้าวกินหมูได้ไหมคะ
ขายแคมปัสถุงละยี่สิบห้าบาทหน้างานซื้อไหม
เฮ้ย โกรธอะไรกันปะเนี่ย
ไปเร็วไปด้วยกันไหม
ไป
ไปเข้าห้องน้ำเปล่า ไปไหนอ่ะ มองไม่เห็น บายบาย
มันคือ super secret นะลูก ไม่ใช่ secret ของเราคือ super secret หนูมันเปื้อน แต่ว่าตัวนี้ไม่งอแง ไม่ลงนะไม่สวยลงอันนี้ดีกว่านะ
พี่ฟ้า เราเอา
ส่งให้เฮียก่อน
ต้องไปรายการต่อ ไปรายการแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว บ้านใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำห้อง
พี่ฟ้าต้องทำห้องนึงอ่ะพี่เก็บของมาแบบนี้คือเยอะมาก
ทำห้องไว้เก็บ มีห้องเก็บแฟนคลับไหมคะ อันนั้นอาจจะต้องเป็นโรงอาหาร
โกดังโรงทาน
โรงอาหาร
Charlotte Charlotte
From Japan, Mickey.
Yes, yes.
อันนี้มี reed diffuser ข้างในเห็นวันนั้น reed diffuser ค่ะที่เป็นก้านไม้หอม อ๋อที่วันนั้นเราบ่นว่าแบรนด์ไหนก็ไม่หอมลองแบรนด์นี้ดูแล้วก็อันนี้ข้างใน
ไปทางนู้นเหรอ กลับไปตรงนู้น
ต้องเซ็นอันนี้ให้ได้ไหม
เวอร์ชันสามค่ะ วันก่อนสองจะสี่ อย่าลืม live unbox ให้ดูนะ แล้วก็อันนี้ ขอโทษที่แม่ค้าเขาทำการ์ดหายแล้วมันเลยต้องแกะมาเลย หนูลองเปิดดูซิชอบหรือเปล่า ถือให้ก่อนไหมลูก
คิมมอนเหรอ
มันคือ super secret นะลูก ไม่ใช่ secret ธรรมดาคือ super secret
แต่ว่าตัวนี้ไม่งอแง
ต้องหวีผมให้เขาหน่อย
มีปีกด้วยอ่ะ
มันหายากมากเลยนะ
ไม่น่ารักเนาะ
มันคือ super secret
มันไม่ใช่รุ่นที่เป็นน้องมะพร้าวไหม
ไม่ใช่ อันนี้อีกรุ่นรุ่นมะพร้าวมันมันมันแขวนกระเป๋าได้อันนี้มันเป็นตุ๊กตา
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหม
บ้านใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำห้อง
พี่ฟ้าต้องทำห้องนึงอ่ะพี่เก็บของมาแบบนี้คือเยอะมาก
ทำห้องไว้เก็บ มีห้องเก็บแฟนคลับไหมคะ อันนั้นอาจจะต้องเป็นโรงอาหาร
โกดัง
โรงทาน
หรือว่าต้องสร้างหมู่บ้านค่ะ
มาทำไมอีกแล้วเนี่ย
เวอร์ชันสามค่ะ วันก่อนสองกับสี่
มีเด็กดีใจ
อย่าลืม live unbox ให้ดูนะ แล้วก็อันนี้ ขอโทษที่แม่ค้าเขาทำการ์ดหายแล้วมันเลยต้องแกะหนูลองเปิดดูซิชอบหรือเปล่า
ฝั่งนู้นก็จะมาฝั่งนี้ก็จะมา
ฝากหน่อยได้ไหม
เวอร์ชันสามค่ะ วันก่อนสองกับสี่ เดี๋ยวลงไลฟ์ unbox ให้ดูนะ แล้วก็อันนี้ ขอโทษที่แม่ค้าเขาทำการ์ดหายแล้วมันเลยต้องแกะ ลองเปิดดูซิชอบหรือเปล่า ถือให้ก่อน
พัดบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอให้พัดหน่อย
ขอพี่แอนขอให้หน่อย
เออ
มันคือ super secret นะลูก ไม่ใช่ secret ธรรมดา
พี่ฟ้า
ชอบน่ารัก
ลูกทำอะไรน่ารักไปหมดแหละค่ะ ยืนยิ้มเฉยๆก็น่ารัก เออ
เคี้ยวอ่ะ
น่ารัก น่ารักหมดแหละอะไรที่อยู่กับพี่ฟ้าน่ารักหมดแหละ
มีอะไรให้เซ็นอีกไหมหรือไม่
ฟ้าน้องขอ น้องขอ
ไม่เหนื่อยรอดูด้วยนะว่าชนะหรือแพ้
ไม่น่าถาม
เห็นสวยทุกวันเลยอะไม่เหนื่อยเลยเหรอ เห็นสวยไม่พักเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ thank you
ฝากดูเล่นเกมด้วยนะ
ชนะไหม
เป็นหัวหน้าทีม
นี่
บายบาย
สวัสดีครับ
เขาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวซ้าย
ยกตัวพี่หน่อยนะคะคิดถึงยกตัวพี่หน่อยนะคะ
พี่ฟ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย unbox ด้วยนะ unbox ให้ดูด้วย